ดีสายชาร์จเสียครับไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนดี แต่ผมดูแล้วเนี่ยร้อยสี่สิบเก้าบาทน่าสนใจมากครับเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงซื้ออันนี้แหละครับ อันอื่นมันดูแพง <coughs> ดูแพงกว่านี้เยอะนะครับ นี่นะครับสายชาร์จ Asaki ซื้อมาเรียบร้อยนะครับเอามาที่ห้องแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคือ คราวที่แล้วซื้ออีกรุ่นหนึ่งครับไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ แป๊บเดียวเจ๊งครับ คราวนี้ลองนี่แหละครับ ครั้งแรกนะครับ Asaki เปิดเลยครับ คือผมเห็นเป็นสีเลือดหมูไงผมชอบครับสีนี้ เขาบอกว่า ทองแดงคุณภาพทนทานนะครับข้อต่อแข็งแรงนะครับ ฉนวนสามชั้นอ่า ลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ได้มาประมาณนี้นะครับ อืมเป็นสายแบบนี้นะครับ ดูสิครับ <coughs> คราวที่แล้วผมซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะ มันจะไม่มีหัวนี่มาให้แต่นี้เขามีให้มาเลยนะครับเป็นของ Asaki เองนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ เนี่ย ชอบตรงสีนี่แหละครับแต่ดูไปดูมานี่คล้ายๆกับ ไอ สมัยผมเด็กๆครับเขาจะเอาไว้พันในเนี่ย หลังรถมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่รู้ใครเกิดทันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า อ่าลองดูนะครับ ว่าจะชาร์จเข้าง่ายๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเสียบก่อนนะครับ กับโทรศัพท์ อ้าว ไม่เข้านะครับ ประมาณว่าหัวของโทรศัพท์เนี่ย มันเหมือนกับบานเอ๊ะหรือผมเสียบเป็นด้าน อ๋อเอ๊ะ ก็ถูกนะ เออเมื่อกี้อาจจะผิดด้านโทษทีครับ อ่ะกดสวิตช์นะครับ โอ้โหเรียบร้อยแจ่มครับ ก็ เมื่อกี้ถือว่าอาจจะเสียบผิดด้านผมไม่แน่ใจไม่ได้ดูนะครับ เข้าดูเลยครับ น่าจะผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับลองใช้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะ มารายงานผลอีกทีนึงนะครับ สำหรับคนที่เออเขามีคำแนะนำอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ ควรถอดเคสหรือกรอบโทรศัพท์ กรณีชาร์จไม่เข้านะครับแต่อันนี้ชาร์จเข้าก็คือไม่ต้องกังวล นี่นะครับ เข้าก็คือบางทีอ่ะไอ้รูพวกเนี้ย ถ้าใส่เคสแล้วบางทีมันไม่ตรงอ่ะมันเหมือนมาขวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะชาร์จไม่เข้าแต่ว่านี่คือเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็สวยงามครับ ผมว่าก็น่าลองนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น ครั้งแรกเลยที่ผมใช้ยี่ห้อนี้ก็ ต้องดูระยะยาวด้วยนะครับห้ามแก้ไขดัดแปลง การใช้งานอุปกรณ์โดยเด็ดขาด การเชื่อมต่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ตามลำดับวิธีการใช้งานเพื่อป้องกันก็ไม่มีอะไรก็เท่านี้ครับรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะดู รองรับ Android Smartphone เฉพาะรุ่นที่รองรับ <coughs> เอออันเนี้ย เขาพูดอย่างนี้นะตามกล่องอะแต่ว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ารุ่นไหนที่รองรับนะ แต่ก็ถือว่านี่ชาร์จเข้าก็น่าจะจบนะครับยังไงก็ คือเขารับผิดชอบเยอะมากคือมีมีเบอร์โทรศัพท์ call center ตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับ ก็น่าจะดีกว่ายี่ห้อเก่าอ่ะยี่ห้อเก่านี่คือผมไม่อยากไม่อยากพูดถึงนะแต่ว่า พูดถึงอันเนี้ย เดี๋ยวลองดูนะครับก็ ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ